ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
ยังไงคะ
ค่ะ
จะบอกว่าสิ่งนี้นะคะหลายคนนับถือเหมือนกันสำหรับท้าวเวสสุวรรณ
อา
อืม
เช่นเดียวคนนี้เลยค่ะคุณปราโมทย์วิเลปนะก็นับถือท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกัน
อา
ค่ะ
ไปเลยค่ะตามไปดูดีกว่านะคะว่าไปไหว้ไปขอพรไปจุดประทัดเลขปลายประทัดเนี่ย
อืม
จะมีอะไรบ้างค่ะตามที่พี่ปราโมทย์นะคะไปเลยแล้วกันค่ะที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้ค่ะพี่ปราโมทย์เนี่ยเดินทางไปกราบพระครูยุติธรรมานุยุทธนะคะหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะค่ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เนี่ยแหละพร้อมปะพรมน้ำมนต์ค่ะผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญแถมยังมอบวัตถุมงคลให้กับเนี่ยด้วยนะคะพี่ปราโมทย์ด้วยจากนั้นค่ะพี่ปราโมทย์เนี่ยก็ได้ไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณโดยนำพวงมาลัยสีแดงนะคะไปคล้องถวายกระบองหรือว่าไม้เท้ายันกายขององค์พระด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังนำเครื่องเส้นไหว้ไปถวายด้วยและ
ค่ะ
อืม
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุดประทัดถวาย 10,000 นัดไปเลยแล้วก็เลขหางประทัดนะคะก็คือภาพที่เห็นตามหน้าจอเลยคุณผู้ชม
โอ้โฮ
อา
ค่ะเผื่อใครไม่เห็นเผื่อใครอยู่ในครัวตอนนี้
ดิฉันจะประกาศให้นะคะ
ยังไง
เลขอะไรคะ
22475 พี่ปราโมทย์นำให้จากท้าวเวสสุวรรณสาธ
อา เออ
ุ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะในการถวายประทัดค่ะจะทำให้แบบว่าโด่งดัง
อืม ค่ะ เออ
ค่ะ
ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเสียงประทัดนั่นเองนะคะความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าพี่ปราโมทย์นะขอร้องเพลงถวาย
โอ้โฮ
ให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฟังนะคะก็เป็นเพลงประจำตัวของเขานี่แหละคืนที่ดาวเต็มฟ้า
อ
โอ้เพลงนี้เพราะ
ฉัน
าเคยฟังเคย
มาก
จินตนาการเป็นหน้าเธอซึ่งพี่
ฟัง
อืม
ปราโมทย์นะคะบอกว่าเป็นเพลงที่แบบว่าสร้างชื่อเสียงนะให้กับตัวเขาด้วยเดี๋ยวเราไปฟังสักนิดนึงค่ะ
จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
อืมนะคะร้องสดๆเลย
เพลงนี้แหละโด่งดังร้าน
ค่ะ
เนาะ
อาหารงานคอนเสิร์ตต้องมีเพลงนี้
เออ
ในยุคหนึ่งนะดังมาก
คุณผู้ชมค่ะ นะคะคุณผู้ชมถ้าใครคิดถึงก็สามารถก็เข้าไปฟังเพลงนี้กันได้เนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดตามผลงานของพี่ปราโมทย์ได้ด้วยนะคะมาต่อกันเลยดีกว่านะคะเรื่องตัวเลขเรื่องความฝันเรื่องความเชื่อเนี่ยสำหรับบันเทิงไทยรัฐแล้วมันตื่นเต้นมันสำคัญ
อา มาเนิ่นๆก็ดีนะ
ห้ามพลาด
ต่อกันเลยค่ะลาล่าอาสยามเป็นไงหน่อยกับเรื่องราวความฝันสุดพิลึกของเธอเ
จริง
เออ
ธอเล่าไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ยังไง
2 คืนฝันเรื่องเดียวกันคืนแรกเนี่ยฝันว่าหลังจากทำบุญเสร็จก็เจองูตัวใหญ่แบบอนาคอนด้าเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
เลื้อยมาจ้องหน้าจ้องกันไปจ้องกันมาเอ้าสะดุ้งตื่น
อุ๊ย
ดิฉันก็คิดว่ามีอะไรมากกว่านั้น
เออ
อืม
แต่สะดุ้งตื่นก่อนคุณผู้ชมค่ะถัดมาอีกคืนนึงก็ฝันคล้ายๆกันนะคะ
แหมน่าเสียดาย อา
ว่าหลังกลับจากทำบุญล้างรอยพระพุทธบาทนั้นเธอได้ใช้เส้นผมของตัวเองเนี่ยเช็ดรอยพระพุทธบาทนั้นจนแห้ง
อา
แล้วก็เจองูตัวใหญ่ๆ
ค่ะ เออ
สีเนี่ยน้ำตาลดำผิวเนี่ยมันวับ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 เลย
อา
อืม
เลื้อยเข้ามาจ้องหน้าเธออีกจ้องหน้าแบบหน้าชนหน้ากันไปเลย
อุ๊ย
face to face
เอ
สักพักคุณผู้ชมคะเกิดอะไรรู้ไหม
ยังไงอะ
อะไรคะ
สะดุ้งตื่นอีกแล้ว
เอ้า
อ้าว
ไม่ได้มีอะไรคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใครที่ได้ยินความฝันนี้
เออ
มันเหมือนมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะพี่แจ๊ค
เออ
นะคะสาวลาล่าเนี่ยเธอบอกเลยว่า
นี่ไงเนื้อคู่ คิดเหมือนกันเจองูต้องมีเนื้อคู่
นี่ไง มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆแต่
เออ
ใช่
เจองูต้องมีเนื้อคู่นะคะแถมที่สำคัญค่ะแถมยังบอกว่าให้ซื้อตัวเลขเนี่ยที่มันแบบติดกันไว้ก็บ้างนะอะไรอย่างเงี้
เออ อ้าว
เออเออเออ
ย
นี่มันตรงกับพี่ปราโมทย์เมื่อกี้เลยอ่ะ
เอออะ สายตาทำการ capture ไว้แล้ว
มันตรงกับพี่ปราโมทย์นะเมื่อกี้
นะคะ
ใช่ไหมเลขเดียวกันใช่
และ
เออ
ที่สำคัญคุณแม่ใบเตยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าสงสัยเนี่ยจะได้แฟนแล้วละมั้งนะคะ
ไหมพี่แจ๊ค เอ
อืม
เนี่ยคุณใบเตยก็มาแบบแซวเพื่อนไง
อ
ค่ะอืม
อ่า
นะคะฝันเห็นงู2 คืนติดกัน
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ต้องบอกว่าตกใจตื่นมาตีสี่แม่ 4994เลย
เออ เสียดายจ้ะ อ้าว
ตามที่เขาบอกอะนะ
เอออ่ะก็
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวรอดูแหละว่าเอ๊ะจะมีหนุ่มคนใหม่มาให้หัวใจกระชุ่มกระชวยสาวลาล่าหรือเปล่า